เณรกราบภิกษุณีผิดไหมครับ มีคนถามมาอย่างนี้นะคะ ก็คงจะเกี่ยวเนื่องมาจากมี เรื่องครุกรรม8น่ะตอนที่พระนางประชาบดีจะไปขอบวชเป็นภิกษุณีน่ะ พระพุทธเจ้าท่านไม่อยากจะให้มีผู้หญิงมาอยู่ ในวัดหรือว่า มาอยู่ปฏิบัติกับพระ เพราะว่าหญิงชายเนี่ยอยู่ร่วมอาวาสเดียวกันเนี่ยข้อครหามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายใช่ไหมคะแต่เมื่อพระนางอ้อนวอนเนี่ยพระอานนท์ก็ช่วยพูดให้จนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงเมตตาแต่บอกว่าถ้าจะบวชเนี่ย จะต้องรับเงื่อนไข8ข้อที่เขาเรียกว่าครุกรรม8ประการ1ใน8ข้อก็คือ ภิกษุณีต่อให้บวชมา100 พรรษา ก็ต้องกราบพระ ถึงแม้จะเพิ่งบวชในวันนั้นทีนี้ท่านพูดแต่กราบพระไงไม่ได้กล่าวถึงเณร อันนี้ดารวันได้ก็เลยขออนุญาตไปโทรศัพท์ไปเรียนถามพระ เจ้าคุณปริญญาเก้า ท่านก็อึ้งไปเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยได้ยินเรื่องเณรกราบภิกษุณีเนาะ ก็เลยเอาอย่างนี้ว่าท่านบอกไม่ต้องเป็นห่วง ในสายเถรวาทเราเนี่ยไม่มีภิกษุณีแล้ว ไม่มีภิกษุณีแล้วก็พระเณร ไม่ต้องไปลำบากใจว่าจะกราบภิกษุณีได้หรือเปล่าแต่เรื่องของมหายานนั่นเขาอีกเรื่องหนึ่งค่ะมหายานเขายังมีภิกษุณีแต่เราขอพูดแต่ในสายเถรวาทค่ะ